1,000 บาท ค่าจ้าง
ตัง
โอเค
กินแล้ว
ไม่เอาผู้หนึ่งแบบว่าผู้นี้แบบห้าวๆอ่ะผู้นั้นแบบติมๆเงียบๆยังไงบ้าง แกกินข้าวยัง แกกินข้าวยัง เอาอะไรไหมกินยาไหมขนมนมเนยฉันจะไปเซเว่น
กินแล้ว
ไม่เอาอะไรเหรอ ยาเอาไหม ดีขึ้นยัง ไปโรงเรียนได้แล้ว
ต้องไปได้
ตอนนี้เราก็มาไทยฟู้ดนะคะ จะกินแกงหน่อไม้ใส่อะไร
ปีกไก่
ผัก สวัสดีค่ะทำอะไรอ่ะ
มา
หมูเหรอ
เอาออกเลย
เห็ดดีๆหกแดนทิว
เจ็ด
นี่คือนึ่ง
ตัง
โอเคเอาอีกถุงหนึ่งพอ นี่คือมีทุกอย่างนะคะไก่แต่บ่มีซีฟู้ดซีฟู้ดจะเป็น frozen นางหมูปะ
พอยัง
โอเคพอ ขอบคุณค่ะเป็นหน่อไม้ที่ไอ้ต้มตั้งแต่เมื่อวาน เป็นผักเน่าที่ไปเก็บมาเป็นผักกระแยง ไปคุณแม่ อะไรตีนไก่มา2 ถุงนะคะ48 บาท นี่ แล้วก็มีใบย่านาง ใบย่านางนะคะ แล้วก็ เงิน จ้างคุณแม่ 1,000 บาทเพราะมันจ้างดอกอยากให้เนาะเดี๋ยวปาสิดามาอีก เราไปกันเลยปิดร้านแล้ว สงสัยลูกค้าหมดแล้ว รถ ยาย แกงหน่อไม้ให้กินหน่อย เขาก็ไปเอามากินนะ เอ๊ะ ค่าจ้าง <laughs> ไม่เป็นค่าจ้างหรอก
โอ้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะว่าต้องกินหลายดอกมันเป็นรอบแรง คิวกินข้าวมาแล้วเหรอวะ
กินแล้ว
เดี๋ยวก่อน แรกๆว่าสิหนึ่งข้าว ทำก่อน
เอาให้จบนะ
กินแม่ตีน
นี่ดี
อวบ เปิดพัดลมใส่เย็นไว้ขนาด แกงหน่อไม้มีใส่ตีนไก่ด้วยเหรอ บ้านเขามีเลยจ้ะสกลเขาจะหินไก่ บ่บอกสกลดอก บ้านกุสุมา แต่บางคนก็มักใส่กระดูกหมู คนดีมากเลย
ยังบ่เบิดอยู่
อร่อย มื้อนี้แม่เราบ่ใส่ฟักทอง ปกติไอ้บ่มักกินมะอึอยู่ละ นอกก็ บ่แซ่บเนาะ
บ่เคยกิน
เรามากินแกงโบราณนะ อย่างเช่น
หยัง
แกงหนูมันกินปะ ส่วนงู
บ่เคย
ผัดเผ็ดปลาไหล ผัดเผ็ดปลาไหล
บ่เคยกิน
นี่นะ
กินแต่ปลาดุก
กินยากซาปานนี้ก็ยังอยากกินเนาะตีนนี่เนาะ
เบิด
หากินหมาเลยจ้าหลายคนนี้ หากินในกระโตกนี่ เบิ่งเอาโตแล้วไง เอาหาหมาอยู่บะ
ฮะ
หากินหมาอยู่บะ
บ่เคย
หาอะไรกันไหม
บ่เคย
ยกตัวอย่างเนาะ สมมติว่า ป่าเนาะพี่น้อง อันนี้คือ อาหารแบบนี้ ว่าไง อันนี้เป็นป่า อันนี้เป็นเห็ดเผาะ แล้วสิหาพ่อเลย <laughs> ถึงป่าสิแบบว่า ลึกใหญ่บันไดก็ยาก อย่างนะ ถ้าว่าถ้วยก๋วยเตี๋ยวนะ ธรรมดาบ่อิ่มอะ
ไม่เบา
ไม่เพื่อน
ผมไม่ นานเตือนทั้งหมดฮะ
มักติเส้นอายเพื่อนนะคะ
บ่เคยออก เอาเลย
ครับ ผักเน่า ถ้าไอ้แกงเนี่ย ไอ้ซีใส่เป็นยอด แต่แม่เราแกงเราสิตัด อันนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย
มักสลี
จังหวัดอื่นเขาไม่ได้เอิ้นสาลีเด้อทิว
เอาแม่นหาเขาว่ามั่วเด้
แม่นนะ จังหวัดอื่นเขาเอิ้นหมากข้าวโพดเด้อเป็นภาษาไทยเลย
มันนึกว่าเม็ดฟัก
นี่เนี่ย
อืม ไผ่ใส่มักสลี
ยาย
บ่ล่ะ
อ้าวเพิ่นไม่เคยกินเหรอ ชิมเบิ่งแรก แกงหน่อไม้ใส่ สาลี หิวข้าวแห้งเมื่อกี้สัดสละไปหมดแล้วโลนึง
เมื่อว่าสิกินหมากฮะ
มังมังคุด
หมากแดงๆอ่ะ ที่มันเป็นเม็ดข้างในนะ
พี่พวน อยู่ไสอยู่นี่
อืม
ก็บ่กิน
อืม ลืม ว่าเขาไปเบิ่งเซียนรังมา
เรากินบ่
อืม
เพิ่นก็ไปเปิดส่องคือเซียนล้างนะ เดี๋ยว หมู่เพิ่นอื่นค่ะไปดิ เปล่าป้าแหละ หาต่อเลยบ่เป็นนังอะ
เป็นตอส แตนอยู่หม่องเดิมมาไม่กลับมาที่ทางใหม่นาย
ง่ายแล้ว มาจากตั้งคำถามอะ
ตกตอนแรง
มันนี่มันตกสองเถื่อเลยแหละทิว
ไปเดียว
นู่นมันมาตกหะ สองเถื่ออยู่เนี่ย
เดียวตอนเช้า
ตอนเช้าเทื่อนึง ตอนบ่ายเทื่อนึง
เบิดตกงำลิน
ห่างเลย เราเห็นบ่ สระหลวนบ่มีฝนเลยทางร้านฝั่งพุ่นอะท่วม ลูกค้าหลายอยู่บ่มันเนี่ย บ่หลายปานใด
บ่ค่อย
มื้อแห่งบ่หลาย
เป็นหยัง ไปเรียน
วันจันทร์เด้เขากินอาหารของถม ตอนแรกอะนะ
ไม่ก็เรียนของมึง มือบังคับมือมันเต้ามือมาดิ
ฮะ
อืม
เขามีแม่ค้า3คนเดียวจ้ะในร้าน คนละหน้าที่บ่ ให้ละไปเลย
เอาเนี่ย ไม่ของตัวอย่างมันเหนียว
บ่การสิติดแล้วเหนียว คนละอันนะให้เลือกเอา เอาอันใด นี่ให้เลือกเอาแล้วสองตีน
เอาอะไรก็ได้
มาเลือกก่อนนะพันเป็นร้าน โอ้ยเราอายหน่อยเด้อ มันอยู่ในอันนี้ซื่อๆดอก
มันบ่เคยเอามันไง
หมดเลย
นี่ดิมากิน บ่กิน
เขาคือกินซะเมื่อกี้
บางอย่าง
ยอดมะเขือใส่แซ่บ แต่ว่า เป็นหมากมันอะนะ ให้มันแบบเข้ากัน แต่ว่ามันก็เป็นแกงดั้งเดิมมันนะ ที่ต้องใส่
มีมักตะลี่
มันไม่เคยกินฮะ
บ่เคย
ซิมบ้างนะซิมยัง
กินนะ
ชอบไหม แซ่บละ
ตัวอ่อนแซ่บถ้าไปเบา ไอ้คนเบาเมื่อกี้นี้
มันเป็นคนที่บ่ค่อยยอมรับอย่างอีกทีวะ พี่น้อง เดี๋ยวๆคือส่วนมันไปอุดรเที่ยวมันไม่เคยว่าให้ดูดีว่าง่ายซะมันเอาแต่แค่โตเจ้าของรอด ส่วนมันไปอุดรมันน่าสิบอกแม่พวกนายไปอุดร เฮาสิเฮาไปอุดรกับพวกนายได้แล้ว มันบอกแม่ว่า นายชวนไปอุดร วาน ไอไปตึกปลา ไอบอกมันว่า อีเดียเราเป็นคนมักตึกปลาอยู่แล้วไอเลยบอกว่า เทียว บอกแม่มาซักผ้า แล้วไปตึกปลากันปะ บอกแม่เราแม่ นายบอกให้เราบอกแม่ว่า มาซักผ้า เมื่อซักผ้า แต่เราสิชวนเขาไปเล่นน้ำ เบิ้งเอา เมื่อนั้น กุญแจเหี้ยมึงกุญแจเหี้ย ไอ้ก็บ่มีใครไปส่งเนาะ เราก็ อีหลีแล้วก็บ่ค่อยอยากไปโรงเรียนหรอกเราบ่มักไป ถ้าสมมติส่วนนี้ส่วนไหนออกจากโรงเรียนนะคือออกแต่เราก็สิย้านพ่อแม่เราด่าเนี่ยจังนะเราก็สิหาข้อมูลแม่ ได้ให้เราไปส่งกุญแจ ให้ไปส่งกุญแจนะอายเด้อ
นอนเรียนเลยตอนยังบอกเลย
เราบ่ค่อยยอมรับอีหยังอีหลีเด้อ ถ้าสมมติว่า เล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็ยากเขาจะชวนเล่น เขาจะชวนเล่น เขาไม่ได้อยากเล่นเลยแบบนี้ แม่เหรอวะ เอ๊ะ แน่นอนเราเอาตัวรอดแบบนี้แหละ คนแบบนี้แหละจังอยู่รอดในสังคม น้องกับอ้ายคนละคนคนละอย่างกันเลย คนหนึ่งแบบว่าผู้นี้แบบห้าวๆอ่ะผู้นั้นแบบติมๆเงียบๆ
เตรียมเตรียม
เผาหลานให้ฟัง ปกติเนาะ อันนี้นะ อย่าบอกนะบ่ได้เปิดไมค์เว้าจนจบ ผู้นี้นะ เอาหน้าเข้ามา เป็นแบบใดผู้นี้ ผู้นี้นะ เอาหน้ามา นี่ ผู้นี้นะ เอิ้นลาวว่า บัก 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 บักทิวแบบนี้ ลาวหัว ลาวสิบ่รู้สึกอีหยัง ด่าบางเทื่อก็อีหยังนะ กระบือ บัฟฟาโลก็มี ลาวบ่เกลียด แต่น้องทีนน่ะ อ้ายเอิ้นเขาว่าบักทีนนี่ ลาวเสียใจแฮง เพราะลาวเป็นคนเซนซิทีฟ ลาวเป็นคนจิตใจอ่อนโยน
ติมติม
ติมติม <laughs> แล้วเป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะคะ เว้าบักเบิกอันนี้ลาวบ่มัก อันนี้มักแต่งรถ ผู้อ้ายน่ะบ่มัก แล้วมันมาถามอ้ายแบบ เฮาบ่ฮู้ว่ามันไปใส่ ถ้าสมมุติเฮาด่าแบบ ด่าได้ มันบอกว่า มึงใส่หา มึงบ่ รถเสียงบ่ดังมันก็แล่นได้ มันใส่เพื่อหยัง มันนี่ มันคือมันสูน มันเสียงดังแบบ เฮาหนวกในหู บักอันนี้แบบ ท่อดังๆ ปาดนั่นเฮ็ดนี่ แต่งรถมักคนละอย่าง อันนั้นแบบติมๆ จิตใจอ่อนโยน
ติม
<laughs> อันนี้จิตใจแบบ
อ่อนโยน
ห้าวหาญ อันนี้เป็นตาย้าน โอเคนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ ที่จะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย